ถึงไหนแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้เราถึงพานนกเขา
ถึงร้านเจ๊กิมเหรอ
ร้านเจ๊กิม
เรามาดูหมวกสวยๆกันดีกว่า เมื่อกี้ ผมถามพ่อค้า พ่อค้า 150 บาท อย่างเงี้ยซื้อฝากเด็กๆได้นะครับ ผมว่าก็โอเคนะ
เอาไว้ใส่ขึ้นภูครับ
ฮะใส่ขึ้นภูก็ ก็น่ารักนะ
มองโกไปเท่าไหร่นะครับ
150ครับ
150
ใช่ ม็อบแล้วม็อบแบบนี้นะครับ อันนี้อันละ100นะ น่ารักน่ารัก
ทางนู้นได้แล้วนะครับ
นี่150
มองโกนี่150
นี่เป็นผ้าพันคอ
เอาไว้ไปดูตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ
เพื่อนทรยศ10 คนครับมา5 คน รอลูกหาบครับ ไปสัมผัสบรรยากาศบนภูกระดึงกันครับ ตอนนี้ได้บัตรมาแล้วคนละใบ40 บาทบัตรผ่าน จุดแรกเราต้องไปตรวจบัตรก่อนครับ ถึงจุดตรวจบัตรแล้วนะครับตอนนี้เราจะขึ้นไปบนภูสัมผัสบรรยากาศกันแล้ว เชิญเลยครับตามมาเลย เริ่มต้นมาแค่5 นาทีก็ เจอ ยังไม่เจอนกนะครับ เจอแต่เสียงหอบ ได้ยินเสียงนกไหมครับได้ยินเสียงหอบใช่ปะ ได้ดูคนเป็นลมอ่ะคนนี้อาจจะเป็นลมก็ได้อาจจะได้แบก จำสโลแกนได้ไหมภูกระดึงว่าไง กูจะทิ้งมึงก็วันนี้แหละผมเชื่อแล้ว ทำไม เขาบอกว่าอีกหลายๆคนที่บอกว่ามาด้วยกันอ่ะ ทำไมถึงทิ้งกัน เพราะมันไม่ไหวไง มันแบกใครไม่ได้แล้วสังขารตัวเองมันจะเอาไม่รอดเลย
ถึงไหนแล้วครับตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ
สร้างภาพแล้ว
ที่ไหนครับซัมแฮก
หอบก่อน
ที่ไหนคือซัมแฮกครับ ตรงนี้เหรอซัมแฮก
สวัสดีครับพี่ติ๊ก
เป็นไงครับ
โอ้โห ผมเหมือนขึ้นมาจากนรกอ่ะ มาเจอสวงสวรรค์
ตอนนี้ถึงแล้วเดี๋ยวเราต้องเดินต่อไปอีก3 โลครึ่งครับ
โอ้โหเดี๋ยวผมขอ
เพื่อไปหาที่พัก
เก็บภาพวิวแถวนี้ครับดูเป็นสนเป็นป่าสนใช่ไหมครับ
ครับ
สวยงามมาก
นี่ครับป้ายข้างหลังเลยครับครั้งหนึ่ง เราคือผู้พิชิตภูกระดึง
ลานแป สุดยอดมากครับเดี๋ยวตามผมมาดูครับ
ไปเลยครับ
ว่าวิวจะสวยขนาดไหน จากการเก็บภาพขึ้นมาบนลานแปเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะพากันไปที่พักแล้วฮะตอนนี้เพื่อนเราอ่ะ กางเต็นท์รออยู่แล้ว ไปถึงอีกประมาณ2 กิโลเมตรถึง3 กิโลเมตรนะฮะเราจะได้พัก กินข้าวมาม่าอร่อยที่สุดในโลกครับอยู่นี่ครับภูกระดึงเจอเลยครับ
กับเรื่องราวที่ผ่านมา
เราจะไป หาบรรยากาศ ไปเก็บภาพสวยๆอีก เดี๋ยวเอาไปฝากกันนะครับ
ใจทุกคำยังตอกย้ำทำลายใจ ว่ารักคงไม่กลับมาอีกแล้ว
เปลี่ยนวันที่ใจนั้นเปลี่ยนวันที่คนหนึ่งคนทิ้งกัน
โอ้ มาถึงแล้วนะครับ อ่ะให้ตังค์ด้วย เนี่ยเต็นท์เรา ที่พักเรา เพื่อนฝูงเราที่เดินลำบากมาด้วยกันทั้งวันวันนี้ครับ
สักที ร้องสักครั้งร้องพอให้มีน้ำตามาแบ่งเบา ร้องจนกว่าจะลืมเรื่องราว Now, now, now.
เมื่อรักเปลี่ยน เหลือเธอที่ยังเหมือนเดิมหัวใจ ในเพียงไหนที่เฝ้าคอย แต่รักคงไม่กลับมาอีกแล้ว
ปล่อยวันนี้เธอแค่ปล่อยวันนี้เธอเข้าใจสักที วันที่โลกทั้งใบนั้นเปลี่ยนเธอก็คงต้องปล่อยพอสักทีอย่าทนรั้งมัน
ตอนนี้จะไปไหนกันครับเนี่ย
น้ำตกอะไรนะเพลงเนี่ยไปเจอพบเพนพบเพน
เพนพบ
อ๋อเพนพบใหม่อ่ะ
ครับไปเลยครับ
จะไปพบน้องเพนด้วย
ไปเลยครับ
อะไรครับ เขาบอกว่ามันเป็นออเดิร์ฟของงานนี้
แล้วเราก็มาถึงใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นออเดิร์ฟนะครับไม่ใช่ว่าแต่ลองดูว่ามันจะสวยแค่ไหนเป็นน้ำตกเล็กๆครับเป็นธารเป็นแบบธารน้ำตก ผสมกับธารหิน
ไปเลยครับ
หน้าฝนผมว่าน่าจะมีเยอะกว่านี้นะดูแล้วน้ำมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นักท่องเที่ยวก็พอเยอะพอได้อยู่
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับเนี่ย
น้ำตกกวางกวางครับผมว่าน้ำมันน้อยไปหน่อย ถ้าฝนคงจะดีกว่านี้นะ สวัสดีครับไม่น่าเชื่อเลยครับเราจะเข้ามาในป่าแล้วเราจะพบกับวงดนตรีอิสระวงหนึ่ง ให้ความเพลิดเพลินกับสัตว์หรือเปล่าหรือกับนักท่องเที่ยว อันเนี้ยเนี่ยดูตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ เนี่ยมีความหมายนะ มีความหมายมากครับ
ครับ
แต่หมายความว่าไงผมยังไม่รู้เลยนะ แต่ไอ้ไม้เนี่ยถ้าเกิดขาดไม้นี่ไปผมว่าอันนี้ล้มแน่นอนเลย ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราจะมาพบกับนี่ประติมากรรมกลาง <laughs> ผมไม่รู้ว่ากลางป่าหรือว่ากลางบนเขานะเป็นนะมันน่าจะเป็นความเชื่อนะเพราะว่าผมเห็น เขียนชื่อไว้ มีชื่อกลุ่มชื่อ คณะท่องเที่ยวเนี่ยแล้วก็มีชื่อแบบ มีหลายภาษาด้วยมีทั้งเกาหลีมีทั้ง ญี่ปุ่น
ตอนนี้เรามีเพื่อนร่วมเดินทาง
แล้วมีเพื่อนร่วมทางมาเยอะเลยครับเขาจะเนี่ยถูกไหมเห็นเขาจะเข้ามาตั้งหินกัน
ไปครับเราไปกันดีกว่า
ไปกันต่อครับ
ผู้คนเป็นล้านล้าน ใช้เงินเป็นล้านล้าน
เห็นลางๆแล้วตอนนี้เราเห็นกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งครับมีต้นเมเปิลอ่ะกำลังล้อมรอบต้นเมเปิลอยู่เราลองไปดูกันว่าความสวยงามของต้นเมเปิลที่เขาล่ำลือกันเนี่ยสวยจริงหรือเปล่า ตอนนี้ พบน้องเพนแล้วน้ำตกพบเพนใหม่ เพนพบใหม่พบน้องเพนคนใหม่ ข้างหลังนี้ครับเราจะมีได้ยินเสียงน้ำตกแล้วก็ ต้นเมเปิลสีแดงๆครับฝั่งขวามือเราก็จะมีอยู่ต้นหนึ่งที่ผมเห็นนะ ตอนนี้เราลงมาสัมผัสกับ น้ำตกเพนพบใหม่ แล้วก็มาดูความสวยงามของ ใบเมเปิลที่ร่วงลงมาครับผสมกับน้ำตกเล็กๆ เมื่อกี้ผมเห็นเขาโยนเหรียญกันอยู่ ผมว่าจะลงไปเก็บแล้ว ผมไม่รู้นะว่ามันใครทำเหรียญหล่นไว้ก่อนหรือเปล่า แล้วก็มีคนทำตาม
ครับ
นี่ครับเจอของ Amazing อีกแล้ว
อะไรครับ
ต้นไม้ออกลูกเป็นกล้วยครับ
ไม่น่าเชื่อครับ
ไม่น่า เราอยู่ไหนกันครับเนี่ย
เรากำลังหลงป่ากัน
ผมว่าเรากำลังหลงป่านะ ดูเส้นทางแล้วไม่มีใครเดินเลยตรงนี้
อันนี้นายพรานก่อนครับ
ไปนายพรานเก่า เราต้องเดินทางนายพรานเก่า
นายพรานป่าพาเราไปหน่อยครับ
พาผมไปหน่อย
เราได้ไม้มาเสียหาย
ไปเราต้องเดินตามเสียงคนไป ไปครับ เราจะหลงไปไกลหรือเปล่า ชะตากรรมเราอยู่ตรงนี้ครับ
ตอนนี้ทำอะไรกันครับเนี่ย
เรากำลังดู เรากำลังดูหาทางออก
น้ำตก
จะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรง
วันนี้ผมออกจากป่าได้แล้ว ผมดีใจมากเลย เมื่อกี้เห็นป้ายตรงนั้นบอกว่า ตรงไปตรงนี้ไปสระอโนดาตแล้วก็ผาลมสัก ผมว่าไหนๆเราก็มาถึงแล้วใช่ไหม ผมจะไปผาลมสัก เขาบอกว่าอีกประมาณ9กิโลเนี่ย จะมี9กิโลเนี่ย
อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางและที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้า
กำลังเก็บสัมภาระ จะลงจากภูแล้ว เมื่อคืนนี้เขาเข้าดาวกันผมไม่ได้เข้าดาว หิวข้าวอะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปกินข้าวข้างล่างกันเดี๋ยวหากาแฟกินก่อนตอนนี้ เก็บสัมภาระเสร็จก็เอาสัมภาระไปคืน ดูรอบนอกเขาเริ่มเก็บของกันแล้ว เดี๋ยวเราจะ เตรียมตัวลงไปมั่งเหมือนกัน
และฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางและที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย จนถึงแสงสุดท้าย ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า